อึ้งในรอบปีพี่น้องสุดอึ้งทึ่งเรื่องหยังเข้ามาวงการสองปี ติดหนึ่งในห้า นักร้องลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ก่อนอื่นจะเฝ้าพูดถึงเรื่องนั้นกราบสวัสดีพบกับซ่องบ้านนอกออนชอนพี่น้อง มื้อนี้เรามาพูดถึงข่าวที่สวนดุสิตโพล พอได้เฮ็ดโพลมาหลายมื้อละแต่ผมเพิ่งเอามาคุยกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ อึ้งที่ทึ่งที่อุ๋งอิ๋ง อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาติด นักร้องลูกทุ่งแห่งปี ติดหนึ่งในห้าพี่น้องถึงน้องก็บ่ได้อยู่ที่หนึ่งแต่น้องก็ติดหนึ่งในห้า ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ อย่างมากสำหรับเข้าวงการมาสองปีขนาดพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าได้ ติดสวนดูอ่าติดโพสวนดุสิตโพแบบ ระดับประเทศพี่น้อง นี่คือสุดยอดมาก น้องเขาอ่าติดกับ รุ่นอ่านักร้องรุ่นพี่อย่างลำไย พี่ตายแล้วก็มีจะจะ พี่น้อง นี่แหละครับ ถือว่าเป็นความเก่งความนี่ของอีหลาเองที่ ถึงขนาดบอจอต้องได้โพสพี่น้องว่า สุดยอดเลยว่าระดับ อุ๋งอิ๋งนี่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ติดโพติดแบบ นักร้องลูกทุ่งแห่งปีนี่ อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่เข้าวงการมาแค่สองปีจะเปรียบเทียบกับ รุ่นพี่เพิ่นก็เพิ่นอยู่หลายปีแล้วอีหลาเฮาแค่สองปีน้องก็อายุยังน้อยพี่น้อง ถือว่าอุ๋งอิ๋งนี่ เก่ง แล้วก็แฟนๆให้การต้อนรับแฟนๆ เอฟ ซี ให้การต้อนรับอย่างล้นหลาม คือสวนดุสิตโพลจะติดอ่าโพลแต่ละเทื่อนี่ ต้องเป็นคนดังจริงๆพี่น้องต้องเป็นคนแบบเขาต้องสำรวจแบบว่านักร้องลูกทุ่งจังใดจังซั่น ก็ถือว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ ดัง สุดยอดครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ รายการคมชัดลึกอวอร์ดที่โหวตกันตอนนี้ก็อย่าลืมเข้าไปโหวตให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งไปเสนอสื่อหลายๆพี่น้อง ได้ข่าวว่าตอนนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาได้ลนมาอยู่ที่ ที่สองแล้วก็พยายามไปปั่นโหวตกันให้ โหวตนี่โหวตคือการเข้าซิ่งพี่น้องแต่โหวตของแท้จะเป็นรอบต่อไปแต่ต้องการรอบต่อไปคือรอบชิงพี่น้องอันนี้คือคือเป็นการเข้ารอบก็อย่าลืม เอฟ ซี ทุกท่านที่ก็ต้องไปโหวต ให้หลาวิ่งเฮาหลายๆเพื่อให้หลาวิ่งเฮา เข้าไปเป็นที่หนึ่งที่เป็นแบบ เอาให้แบบอ่าให้ได้อีกปีหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งว่า นักร้องลูกทุ่งมหาชนนี่ อุ๋งอิ๋งสองปีซ้อนพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดให้จารึกไว้เลยว่าสองปีซ้อนนี่อุ๋งอิ๋งจะสร้างประประประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาแน่นี่พี่น้องอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เอฟ ซี หลางอิง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วนี่กะ ไปโหวตกันหลายปีนี้กะ เอฟ ซี ทุกท่านก็อยากดันให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ อยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้คือกันฉะนั้นเขาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันโหวตครับพี่น้องโหวตเข้าไป คมชัดลึกอวอร์ดครับคลิปนี้ก็ เอาความเคลื่อนไหวความน่าทึ่งความภูมิใจของ เอฟ ซี ยังเฮานะพี่น้องเนาะ ถึงเห็นนักร้องที่ในดวงใจเฮาได้ติดหนึ่งในหาของนักร้องลูกทุ่ง แห่งปีพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ถึงบ่ได้ที่หนึ่งถึงบ่ได้ที่นั้นก็ถือว่าสุดยอดติดหนึ่งในหานี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปโหวตกันหลายคมชัดลึกอวอร์ด เป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา สวัสดีครับ